ขอต้อนรับทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่ Thought Experiment Simulator นะครับเกมที่นำเอาการทดลองทางความคิดเนี่ยมาอยู่ในรูปแบบของเกม ให้เราได้เลือกกันเลยนะครับว่าในการทดลองไหน ฉันอยากจะทำอะไร วันนี้ครับเราอยู่ใน สี่ ตอนสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับซีรีส์นี้ Allegory of the Cave ครับจริงๆเราเคยคุยกันไปในพอดแคสต์เขาเล่าว่าด้วยนะครับกับคุณชวิน ทีนี้มันคืออะไรกันล่ะ The Allegory of the Cave ครับผมเป็นเรื่องราวแล้วกันของนักโทษครับที่ถูกล่ามโซ่อยู่นะครับถูกคุมขังอยู่ด้วย และเขาก็เข้าใจว่าเงาที่เขาเห็นบนกำแพงเนี่ยเป็นความจริง แต่เมื่อเขาถูกปลดปล่อยครับและออกไปสู่โลกความจริงข้างนอกถ้ำเนี่ยเขากลับค้นพบโลกที่มันจริงๆนะไม่ใช่แค่เงา สิ่งนี้ครับเป็นการเปรียบเสมือนการตื่นรู้ทางปรัชญาครับผมซึ่งแสดงถึงเส้นทางการไม่รู้เนาะจากเดิมที่เห็นเงาในถ้ำก็คือความไม่รู้ จนออกไปนอกถ้ำเนี่ยและเห็นเจอความจริงเนี่ยถึงเป็นการตื่นรู้นั่นเอง และเป็นการท้าทายความรับรู้ในแบบสุดๆด้วย Ultimate Truth นั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้เราจะเจอกับนักปรัชญาท่านไหนบ้าง คนแรกเลยครับเป็นเจ้าของความคิดนี้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นหนีไม่พ้นจริงๆกับเพลโตครับผมนักปรัชญาชาวกรีกนะครับผู้ก่อตั้ง Academy นะครับเขาเนี่ยเรียกได้ว่าโด่งดังเลยนะครับใน The Republic นะครับเป็นหนังสือหรือว่าเป็นการตีความและการทางปรัชญาที่เขาเขียนขึ้นมานะครับเพลโตบอกว่าอะไร สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ Allegory of the Cave หรือว่าอุปมาของถ้ำซึ่งเป็นทฤษฎีที่ฉันเรียกว่าผูกพัน close to my heart มากๆนะครับ ลองจินตนาการถึงนักโทษครับที่ถูกล่ามโซ่ ซึ่งรู้จักเพียงเงาที่อยู่ที่กำแพงเท่านั้นเอง คนต่อมาครับอ่า Wollstonecraft นะครับ เราเคยคุยกันแล้วเนาะ นักเขียนและก็นักปรัชญาชาวอังกฤษนะครับ อันนี้อาจจะเล่าคร่าวๆแล้วกัน เป็นเรื่องของการร้องเรียนหรือว่าเรียกร้องสิทธิสตรีนั่นเอง แล้วก็เป็นรากฐานของเฟมินิสต์ในปัจจุบันนะครับ โอ้ย น่าสนใจมาก คุณกำลังบอกว่าเงาเหล่านี้คือความรู้ที่ผิดพลาดอย่างนั้นเหรอ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อนักโทษเหล่านี้ได้รับการปลดปล่อยล่ะ เห็นไหม เธอก็มองว่าเอ้ย ไอ้เงาที่เขาเห็นเนี่ยมันคือความผิดพลาดหรือเปล่า Hypatia ครับ เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เรียกว่าเป็น Neoplatonist และการแห่งจักรวรรดิโรมันตะวันออกนะครับ สอนคณิตศาสตร์ดาราศาสตร์เดี๋ยวผมขอดูอีกทีผมจำไม่ได้เหมือนกันอ่ะนี่ครับ แล้วก็ปรัชญานะครับ เขาสนับสนุนมุมมอง Neoplatonist เนี่ยโดยเน้นการแสวงหาความเป็นเลิศทางปัญญาครับผม หรือก็เรียกว่าการค้นหาปัญญาแล้วก็ศีลธรรมนี่แหละเป็น main หลักเลยนะครับ Hypatia ก็ตอบว่าเมื่อเขาได้รับการปลดปล่อยเนี่ยเขาน่าจะได้เผชิญกับแสงของดวงอาทิตย์ หรือว่าความจริงนั่นเอง เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เจ็บปวดแต่ให้ความสว่างแก่จิตใจ เออ ในมุมมองของเขาเนาะ การที่เขาออกมาเจอแสงอาทิตย์ที่ทำให้เกิดเงาจริงๆเนี่ย เขาก็เข้าใจว่านี่แหละคือความจริง ถึงแม้มันจะเจ็บปวดนะ แต่มันก็เป็นความจริงอยู่ดี เพลโตเลยบอกว่าถูกต้องเลย มันเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางที่ไม่สิ้นสุดนะ ในเรื่องของความรู้นะ แล้วก็คุณคิดว่าคนเราจะรับมือความเปลี่ยนแปลงอันลึกซึ้งนี้ได้อย่างไรบ้าง ความจริงที่เราต้องเรียนรู้ใหม่เนาะ แล้วคนบางคนเนี่ยปฏิเสธที่จะเรียนรู้ใหม่เยอะแยะเลย เพราะเขาอาจจะ ไม่อยากจะทิ้งความรู้ที่ตัวเองมีเดิมแล้วกันนะครับ การเปลี่ยนจากความมืดสู่แสงสว่างเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย มันเป็นเรื่องที่ต้องยอมรับความจริงนะครับ gradual acceptance นะครับ of new realities แล้วมันคล้ายกับความเป็นจริงทางคณิตศาสตร์ที่เราค้นพบทุกวันนี้ด้วยนะ แล้วมันก็บอกถึงการหลุดพ้นเนาะ มันบ่งบอกถึงสถานภาพของมนุษย์ด้วยนะ จิตใจของเรามักถูกล่ามโซ่ไว้กับบรรทัดฐานดั้งเดิม คล้ายกับนักโทษที่ถูกล่ามไว้กับเงาที่กำแพงเลย ไฮปาเทียก็ตอบว่าจริง การหลุดพ้นจากบรรทัดฐานทางสังคมเนี่ยอาจสับสนเหมือนกันนะ แล้วก็ย้ายจากเงาสู่แสงสว่างเนี่ย การเข้าใจเรื่องนี้สามารถสอนให้เราเห็นอกเห็นใจ compassion นะครับ เห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะครับ Wollstonecraft ก็เลยบอกว่านอกจากนี้นะ มันยังแสดงเห็นถึงความสำคัญของการท้าทายความรับรู้จริงๆด้วย ของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงควรตั้งคำถามกับเงาที่เราเห็นอยู่ เออเขาก็ลากโยงเข้ามาในเรื่องของสิทธิสตรีนะครับ หรือว่าเฟมินิสต์ในปัจจุบันนั่นเอง และแน่นอนที่สุดเลย และอีกอย่างหนึ่งนะ กระบวนการตื่นรู้คล้ายกับการปีนขึ้นไปบนทางชันที่ขรุขระ เมื่อถึงยอดเขาแล้วก็ต้องกลับเข้าไปในถ้ำหรือกลับลงไปในถ้ำนั่นเอง ไฮปาเทียเลยตอบกลับนะครับ และแบ่งปันความรู้ที่หามาได้ด้วยใช่ไหม มันไม่เพียงพอที่จะขึ้นไปถึงยอด แต่กลับมาช่วยเส้นทางของผู้อื่นเนี่ยสว่างด้วย ก็คือมันไม่ใช่แค่เรารับรู้หรือมีความรู้อยู่คนเดียวนะ แต่เราต้องถ่ายทอดหรือว่าส่งต่อมันออกไปด้วย Wollstonecraft ก็เลยตอบว่านั่นแหละคือแก่นแท้ของการศึกษาและการ reform หรือปฏิรูปได้ไหมเออเรายกระดับสังคมไม่ใช่ด้วยการกักตุนความรู้ไว้ที่ตัวเองนะ แต่คือการแบ่งปัน และก็คือการสอนนั่นเอง ไฮปาเตียเลยบอกว่าแน่นอน และแต่ละคนเนี่ยมีบทบาทในการท้าทาย และก็เปลี่ยนแปลงการรับรู้รอบตัวเรา ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เพลโตเลยตอบเลยนะครับว่าเป็นภารกิจตลอดชีวิตจริงๆ บอกฉันหน่อย คุณทั้งสองมองเห็นบทบาทของนักการศึกษาหรือว่าคนที่เป็นคนสอนแล้วกันนะครับ educator ในกระบวนการเนี้ยอย่างไรบ้าง เออไฮเพเทียครับก็เลยตอบว่าในฐานะของนักการศึกษาคือเขาก็เป็นนักการศึกษาเนาะเขาสอนคณิตศาสตร์อะไรตั้งเยอะแยะใช่ไหมครับในฐานะของนักการศึกษาหรือ educator เนี่ยฉันมองว่ามันคือการนำเครื่องมือที่ถือเรียกว่านำมือที่ถือโคมไฟแล้วกันไม่ใช่แค่เพียงให้แสงสว่างอย่างเดียวอืมแปลว่าไฮปาเทียเนี่ยต้องการจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่การส่องทางจริงนะแต่มันคือการที่เราต้องควบคุมหรือว่านำทางด้วยไม่ใช่แค่ส่องไฟอย่างเดียวแต่ต้องนำทางพวกเขาด้วย Wollstonecraft ก็เลยตอบว่าและต้องมั่นใจว่าแสงสว่างนั้นไม่เข้มจนทำให้มองไม่เห็นทางหรือบังตาแทนที่จะนำทางมันคือการชี้นำสู่ความเข้าใจไม่ใช่การบังคับเออนี่อาจจะเป็นหลักการของ facilitator ก็ได้นะครับคือเราไม่ได้เอาพยายามเอาความรู้เนี่ยยัดเข้าไปในหัวผู้เรียนนะครับแต่เราพยายามไกด์เขาให้ไปสู่จุดนั้นจุดที่เขาจะอยากไปถึงนั่นเอง เพลโตก็เลยตอบนะครับคำพูดที่ชาญฉลาดเนี่ยเราต้องดูแลเปลวไฟโอ้เขากำลังชมว่าโอ้ wise word เนาะคำพูดที่พูดมาเนี่ยเป็นคำพูดที่ดีมากเลยนะครับเราต้องดูแลเปลวไฟแห่งความอยากรู้อยากเห็นอย่างนุ่มนวลและก็ปล่อยให้แต่ละคนเนี่ยหาทางออกจากถ้ำเองในจังหวะของตัวเองด้วยนะ Hypatia เลยบอกว่าใช่และเมื่อพวกเขาปีนขึ้นไปเนี่ยพวกเขาจะรวบรวมเครื่องมือไม่ว่าจะเป็นปรัชญานะครับวิทยาศาสตร์แล้วก็จริยธรรมเนี่ยเพื่อเดินทางในโลกที่ซับซ้อนนี้ยิ่งเป็นการสนับสนุนเลยนะว่ายิ่งปล่อยให้เขาเรียนรู้เนี่ยยิ่งเป็นสิ่งที่ดี Wollstonecraft เลยบอกนะครับว่ามันเป็นสมดุลที่ละเอียดอ่อนระหว่างการเสริมพลังและการสอนเสริมพลังในที่นี้อาจจะเป็นการ ผลักดันและกันหรือว่าเพิ่มเครื่องมือให้เขานะครับแล้วก็บอกว่าเราจะถูกกำหนดให้จุดไฟในจิตใจไม่ใช่เพียงแค่เติมเต็มมันอย่างเดียวอืม เพลโตก็เลยตอบนะครับแต่ละจิตที่ได้รับการปลดปล่อยเนี่ยกลายเป็นผู้ถือคบเพลิงเออหลังจากที่เราสอนเขาเนี่ยเขาก็มีไฟของตัวเองเนาะเขาก็มีแนวทางของตัวเองในการเดินต่อและส่องสว่างให้กับผู้อื่นนี่คือผลกระทบของความรู้ที่แท้จริงโอ้แยบคายมากแยบยลมากเนาะ Hypatia ครับเลยตอบว่าและในทุกๆการสนทนาเนี่ยเราจะเปลี่ยนเงามืดให้เป็นความเข้าใจค่อยๆทำให้ถ้ำแห่งการดำรงอยู่ของมนุษย์สว่างไสวมากขึ้นทำให้ทุกคนเนี่ยมีไฟเพื่อที่จะหาทางออกจากถ้ำของตัวเอง โอ้ผมถือว่าเป็นการเปรียบเทียบของอ่าเรียกว่า Allegory of the Cave ที่ดีเลยนะครับมันทำให้เราเห็นเลยนะการที่เขาเปรียบเปยถ้ำเป็นที่มืดเนาะ
Your journey begins anew,
แล้ว คนสอนเนี่ยก็เป็นเหมือน คนถือไฟ
with an I button at your fingertip,
โอเคการเดินทางของคุณเริ่มต้นขึ้นแล้วครับผม
and exactly what it seems.
มาแต่ว่าเงาที่คุณเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดก็ได้นะ
Click, observe, and perhaps question the very fabric of your perceived reality
ลองคลิกดู ลองศึกษา แล้วก็ ตั้งคำถามดู
as each vision unfolds layers you might not expect.
บางทีคุณอาจจะ ได้รับความเป็นจริงใหม่ที่คุณอาจจะไม่เคย รับรู้มาก่อนเลย
In the dim confines of this cave, you are bound.
ในสิ่งที่คุณเห็นนะ ครับในถ้ำมืดๆอัน
Yet a flicker of light casts a curious shadow.
นี้เนี่ย คุณก็จะเห็น เงาของแสงที่ตกกระทบลงบนกำแพง
Recognize it? It's the silhouette of a familiar statue,
จำได้ไหม มันคือซิลูเอต นะครับหรือว่า
a mere ghost of reality
ถ้าเป็นทางภาษาถ่ายรูป เนี่ยก็คือ
on the wall. Keep clicking,
ภาพย้อนแสงเนาะ
gather visions,
กดไปเรื่อยๆครับ
and perhaps the true form behind these shadows will reveal itself.
แล้วก็เก็บ ภาพมาเรื่อยๆแล้วคุณจะเห็นความเป็นจริงหลังเงาตัวนี้ เอต้องดูกันก่อนครับว่าเรากดอะไรได้บ้างอ่าใช่ว่ามันเป็นเกมเหมือนคลิกใช่ไหม ถ้าเราไม่คลิกตาเนี่ย เราก็จะไม่สามารถมีเงินที่จะไปซื้อของได้นะครับอ่าที่เขาบอกไงเราก็คือ เราก็คือเรียกว่าอะไรนะอ่าเราก็คือต้องเก็บสะสมไปเรื่อยๆเพื่อที่จะได้หาคำตอบได้นะครับอันนี้เราจะเพิ่มทีละสองทีละสามไปเรื่อยๆเนาะงั้นเดี๋ยวเราลองปลดล็อกสักอันไหม
Oh. Ah, a plot twist.
อ่า a plot twist ครับผมหรือว่าเป็นโอ้โหเรื่องหักมุม
What appeared to be a symbol of freedom
นะครับ
is but an artful depiction by those cunning shadow artists.
ตอนแรกเรานึกว่า เป็นเทพีเสรีภาพเนาะแต่กลายเป็น ไม่ใช่นะ
As your visions grow, so does your grasp of reality.
เมื่อ vision ของคุณเนี่ยหรือว่าสายตาของคุณเนี่ยยาวขึ้นกว้างขึ้นนะ
Or
ครับ
keep questioning, keep clicking.
ตั้งคำถามต่อไปครับ คลิกต่อไป
What else might these shadows conceal?
เอออะไรคือสิ่งที่เงาเหล่านี้ ปิดบังอยู่นะครับเดี๋ยวเราลองอันนี้ไหมอันนี้จะช่วยเรากดไหมอ่าช่วยเรากดครับผม ครั้งต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะกดเงาแล้ว
Intriguing, isn't it?
อ้าว ตอนแรกเรานึกว่าเป็น
Those masterful artists you saw are nothing more than cleverly positioned cardboard cutouts.
คนใช่ไหมครับ Masterful Artist หรือว่านักศิลปะที่เราเห็นเนี่ย
Each layer of vision peels back another illusion.
ปรากฏ ว่าไม่ใช่คนครับ มันแค่ cardboard ครับผม
What might you uncover next as the cave secrets continue to unravel?
แต่ละชั้นที่เราเข้าไป หาเนี่ย โห กลายเป็น illusion หรือเป็น ภาพลวงตาทั้งนั้นเลยนะครับ
Keep clicking. The truth is yet to be fully lit.
คลิกต่อไปครับ ความจริงยังไม่ถูกเปิดเผยทั้งหมดนะ เออ จริงๆ ตอนนี้เราไม่ต้องกดแล้วก็ได้นะอ่ะแต่ว่าสักนิดละกัน เอาล่ะครับ มาดูกันว่าต่อไปเป็นอะไร
As your visions accumulate,
โอ้
the stage widens,
พอเราย้อนออกมาเนี่ย เราเห็น แล้วครับว่ามันไม่ใช่ถ้ำแล้ว
revealing that what you thought was reality
นะ มันกลายเป็น เวทีขึ้นมาแล้วนะ
is just a part of a grander performance.
เออ เราอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการแสดงที่ยิ่งใหญ่ก็ได้
These cardboard cutouts, mere props on a theatrical stage.
cardboard cutout เหล่านี้นะครับ ก็เป็นแค่ prop เท่านั้นเองนะครับ
Each click exposes deeper layers of this orchestrated illusion.
ทำให้เห็น โอ้โหทำให้เห็น มุมมองที่กว้างขึ้น
What role do you play in this unfolding drama?
นะลึกๆขึ้น
Keep clicking,
เอ
for the curtain has yet to fall.
role ที่เรา เล่นหรือว่า role ที่เป็นเราในกรณีนี้หรือในเคสนี้เนี่ยคืออะไรกันนะ เราต้องกดต่อไปเรื่อยๆครับ ถ้าเราอยากรู้นะครับก็เดี๋ยวเรามา go through กันเลยดีกว่าครับ ไป
With each vision you gather,
เอา ล่ะยิ่งออกมา
the scope of your world expands dramatically.
with each vision you gather ครับผม คุณเห็นว่าโลกเนี่ ย
Now, the theater that held your captivation
หดเล็กลงหรือ กว้างขึ้น
is merely one building in a bustling town, each structure
เราเห็นกว้างขึ้น เนาะเออ เมื่อกี้ครับโรงหนังที่เราอยู่
potentially housing its own set of staged realities.
เนี่ยหรือ theater หรือว่าโรงแสดงละครเนี่ยถ้าหรือตอนนี้เราออกมาแล้วนะ
As the town stretches out before you,
เราเห็นเป็นเมืองเลย
what truths and performances will you uncover next in this urban maze?
ที่ยืดออกไปเรื่อยๆความจริงอะไรกันนะ
Keep clicking,
ที่เราจะค้น พบ
for each vision draws the map of a much larger world.
เพราะว่าทุกการคลิกเนี่ยจะทำให้เราได้ vision ที่จะช่วยปลดปล่อยเราทำให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นของโลกใบนี้ อืม ไม่ธรรมดาจริงๆครับงั้นไปกันเลย
The entire town,
โอ้ย
once a vast stage of complexities,
entire town ครับ town ทั้งหมดเนี่ย จริงๆ ไม่ใช่เมือง
is now just a miniature.
จริงๆ นะ เป็นแค่ miniature หรือว่าเป็นของเล่น
A toy sprawls casually on the floor beside a cozy sofa.
ที่แบบอยู่บนพื้นข้างๆโซฟาที่สะดวกสบาย
There, two individuals relax,
แล้วก็มีคนสองคนที่กำลังนั่งชิลๆนะครับ
sipping their drinks,
ดื่ม เบียร์กันอยู่เลย
oblivious or indifferent to the worlds at their feet.
เออแล้วก็ แบบโอ้ไม่ได้ดูไม่ได้ ดูเกี่ยวข้องอะไรกับ
What might this suggest about perspective?
โลกที่อยู่ใต้ใต้ที่เท้าเขาเลยเนาะ
About the realities we construct and believe in?
อื ม ความเป็นจริงจะเป็นยังไงกันนะ
The scale of understanding, it continues to shift.
กดต่อไปครับผม สเกลของความเข้าใจเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยดีกว่าที่ เจ็ดร้อย ครับ
As your visions continue to unfold,
อ้าว หลังจากที่คุณมี vision มากขึ้น เนี่ย
reality shifts dramatically once more.
คุณก็ เข้าใจว่าเฮ้ย โห มัน เปลี่ยนไปอีกแล้ว
The scene of two people relaxing on a sofa is itself merely an image on a television screen within a larger living room.
มันหักมุมอีกแล้วครับ ผม กาเดิมที่เป็นมุมของสองคนกำลัง นั่งพักกันอยู่บน โซฟาเนี่ย กลายเป็น ทีวีสกรีนครับผม ที่อยู่ในห้องนั่ง
This recursive view layers reality within Realities,
เล่นที่ใหญ่กว่าเดิม ดูเหมือนว่า มุมมองที่เราเห็นเนี่ยจะเป็น
challenging the very essence of what you perceive as true.
ความจริงซ้อนความจริงไปเรื่อยๆนะครับ ทำให้เรา เชื่อหรือคิด
What deeper layers will you uncover with each subsequent click?
ว่าเฮ้ย ไอสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเป็นความจริงหรือ เปล่า ไอชั้นที่ลึกขึ้นไปนี่จะบอกอะไรเรา เดี๋ยวไปดูกันครับ
There, at the window,
เอาละครับ
a person gazes out,
ที่หน้าต่างครับ มีคนกำลัง มองออกมาครับผม
transfixed by a balloon that eerily mirrors their own visage.
อ๋อตอนแรกมองนึกว่าเป็นหน้าเนาะแต่จริงเป็นบอลลูนครับผม
This haunting tableau, reminiscent of a certain iconic graphic tale of surreal horror and twisted reflections,
มันสิ่งที่น่ากลัวแล้วหลอก หลอนมากเลยนะครับ อื ม ขนาดนั้นเลยนะ แค่
the strange and unsettling revelations await as you continue to click and expand your vision.
แค่ลูกโป่งเท่านั้นเองนะ เออ มีอะไรที่ ยังแปลกๆประหลาดหรือ ว่าที่ยังแบบ โอ้ยังไม่ถูกค้นพบเนี่ยรอเราอยู่อีกบ้าง ไปดูกันครับ
Perspective broadens to the exterior of an apartment,
อ่า perspective ครับหรือมุมมองเนี่ยถูกย้อนออกมาหรือทำให้
where you witness passerbys pointing upwards with curiosity.
ไกลขึ้นอีกแล้ว เห็นอพาร์ตเมนต์ครับผมที่เป็นตึกที่เมื่อกี้
From this vantage, the previous scenes become part of a larger, more public spectacle.
คนเมื่อกี้อยู่เนี่ย แหละ ถ้า ทำให้เห็นนะครับ จากมุมนี้ครับ ทำให้เราเห็นเลยนะว่า
The curiosity of the onlookers further blurring the lines between private fears and public facade.
มุมมอง ของคนอื่นๆเนี่ย เป็นยังไง โอ้มัน ทำให้เราเห็นเลยนะครับ เรื่องของ private ครับผมหรือ
What will your next vision reveal in this unfolding drama of observation and spectacle?
ว่า สิ่งที่ เป็นส่วนตัวแล้วกัน เอ้ย มุมมองต่อไปเนี่ยเราจะเห็นอะไรกันนะ มาดูกันครับ
You find yourself gazing down from space,
อ้าวเราไป ดูที่ พระจันทร์กัน
where Earth and its moon loom large
มองจาก space แล้วครับมองจาก อวกาศแล้ว
yet distant.
ทั้ง โลก
From this celestial vantage point, the human dramas you've unfolded seem microscopic against the vast backdrop of the cosmos.
แล้วก็ พระจันทร์เนี่ยอยู่ จากมุมนี้ครับ มุมที่สวยงามนี้ เลยนะครับ ดูเหมือนมนุษย์เนี่ยจะเป็น แค่ microscopic เล็กๆนะครับ เป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆนะครับ
The Earth, a fragile sphere suspended in the void,
โลกครับ เรียกว่า ลูกกลมๆ
and the moon,
เนาะที่อ่อนแอหรือว่าเปราะ
its silent companion,
บางเนี่ย
now frame your understanding of perspective.
โอ้โห
What cosmic secrets might unfold as you continue to expand your vision from this astronomical viewpoint?
คมมาก มีอะไรอีกครับที่ยัง จะสามารถ เรียกว่าเข้าไปลึกซึ้งได้อีกเนาะหรือว่าขยายให้ลึกซึ้งได้อีก
Your gaze narrows back to the moon,
นี่เลยครับ คราวนี้เราซูมเข้าไปที่
revealing its complex landscape.
พระจันทร์กันครับทำให้ เราเห็น
Far from the smooth facade once perceived from afar,
ความเรียกว่า complex นะความซับซ้อนหรือความ
among these lunar contours, a notable cave entrance beckons with a mysterious air.
เยอะแยะของมันเนี่ย ในแสงลูน่าที่ส่งออกมาเนี่ย เฮ้ยมีบรรมวล
As you consider this lunar cave,
บรรยากาศที่ น่าฉงนอยู่
its silent invitation seems to echo a familiar beginning.
อื ม
Dare you enter and see what this looped map might conclude?
จะกล้าเข้าไปหรือเปล่า แล้วลองดูซิว่าพื้นที่เหล่านี้เนี่ยซ่อนอะไรไว้
As you enter into the lunar cave,
เอาละครับ หลังจากที่คุณ
the surroundings shift subtly,
เข้ามาที่ถ้ำ
yet unmistakable confines of the beginning.
อ่าเนี่ยสำหรับที่เข้ามาถ้ำใน ดวงจันทร์นะครับ
The same chains,
เราก็ค้นพบ
the same dimly lit walls,
ถูกจับแล้วครับแล้วก็ค้นพบเงาคล้ายๆเดิมเลย
and the shadow of the statue once again on the cave's wall.
ย้อนกลับมา ใหม่อีกรอบหนึ่ง
This cyclical return to the start,
แปลว่า ตอนนี้เราน่าจะวนกลับมาครบลูปแล้วนะครับ
where shadows and reality blur,
เรารู้แล้วนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ในถ้ำเนาะแต่ว่า
suggests a deeper contemplation of perception.
ใช่หรือเปล่า อ่าเหมือนจะใช่นะครับ เราเห็นทุกอย่างเหมือนกันแล้ว แล้วก็ดาวที่เราได้เนี่ยก็ครบเรียบร้อยแล้ว คิดว่าน่าจะเป็นการ success ของ quest นี้แล้ว งั้นเดี๋ยวเราออกไปคุยกันด้านนอกครับ ถึงแนวคิดความคิดของ Thought Experiment นี้ว่า เอ๊ะ Allegory of the Cave เนี่ย มันบอกอะไรเรากันนะ และการที่เขาบ่งบอก educator เนี่ย เป็นเหมือนคนที่ถือโคมไฟเนี่ย คืออะไร Allegory of the Cave เนี่ยสอนให้เรามองได้หลายมุมมองเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราเนี่ยแสวงหาความรู้แล้วหาไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะเราไม่มีวันรู้เลยใช่ไหมครับว่าสิ่งที่เรารู้เนี่ยเป็นความจริงหรือยัง ในอีกมุมหนึ่งครับ มันอาจจะบอกถึงการสอนด้วยนะ หลังจากที่เราได้เห็นโลกภายนอกแล้วเนี่ย เรากลับเข้ามาสอนคนอื่นเนี่ย เฮ้ย คิดว่าเราพูดไปว่าข้างนอกมันดีกว่านี้ ข้างนอกมันเป็นความจริงเนี่ย คนอื่นจะฟังเหรอ งั้นเราอาจจะต้องมีศิลปะครับผมที่ใช้ในการสอนหรือบอกให้เขารู้ นี่แหละครับ คือสิ่งที่ไฮเปเตียครับเสนอที่บอกว่าการที่เรามีไฟ แล้วเราถือไฟอยู่เนี่ย มันไม่ใช่แค่การถือไฟเฉยๆนะ แต่มันต้องเป็นการ guiding หรือว่าการนำทางคนอื่นเนี่ยออกไปจากนอกถ้ำด้วย หรือว่าที่ Wollstonecraft บอกต่อนะครับว่าเฮ้ยต้องมั่นใจด้วยนะว่าไฟที่เราถือเนี่ยไม่ได้สว่างเกินไปจนทำให้คนที่ตามเรามาเนี่ยตาบอดเลยนะ หรือมองไม่เห็นทาง หรือว่ามืดเกินไปจนเราเองก็โอ้โหสั่นคลอนหรือว่าทำให้เขาออกไปข้างนอกไม่ได้ ทีนี้ครับผมเลยอยากจะนำเสนอทฤษฎีหนึ่งครับ ชื่อว่า Masters of Four ครับผม หรือว่าเป็น Matrix ครับที่พูดถึงการเรียนการสอนก็ว่าได้นะครับ โดย Matrix นี้นะครับมีอยู่ สอง แกนครับผม แกนแนวตั้งเนี่ยคือการบอกกับการถามครับ การบอกคืออะไรครับ การบอกคือการถ่ายทอดความรู้ข้อมูล แล้วก็ทักษะออกไปตรงๆเลยนะครับ ซึ่งเหมาะกับการแนะนำแนวคิดวิธีใหม่ครับผม และการสอนอย่างตรงไปตรงมา มีความรู้สิบโยนไปให้สิบเลย อ้าว เลขฝั่งหนึ่งล่ะ การถามล่ะ การถามเนี่ยมุ่งเน้นให้เกิดการคิดครับผม การสร้างปฏิสัมพันธ์ และการใช้คำถามที่เหมาะสมเนี่ยทำให้ผู้เรียนได้สะท้อนความคิดของตัวเองออกมาด้วยนะ แล้วค้นพบแนวทางด้วยตัวเอง ถ้าเปรียบเทียบนะครับ ก็คงจะเป็นเหมือน Hypatia กับ Wollstonecraft นะครับ Hypatia บอกว่าเราถือตะเกียงเนี่ยเราต้องนำทางเนาะไปสู่ทางออก แต่ Wollstonecraft เนี่ยบอกว่าให้สร้างไฟให้เขามีทางมีไฟของตัวเองในการหาทางออกด้วยตัวเอง ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะพาเขาออกไปอย่างเดียว แล้วมันก็ไม่เกิดอะไรกับตัวเขาเลยถูกไหมเออ นี่เราจะเห็นสองมุมเลยนะครับ ทีนี้แกนแนวนอนคืออะไร แกนแนวนอนครับ คือเนื้อหาหรือว่าคอนเทนต์ครับกับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็คือคนหรือว่า people เอ๊ะ เนื้อหาคนคืออะไรวะ เนื้อหาเนี่ยก็คือการเน้นที่การวิเคราะห์ข้อมูลครับผม ความรู้ และก็การจัดการข้อมูลเพื่อสร้างกลยุทธ์แล้วกัน มองว่ามันเป็นการศึกษาแผนที่แล้วกันครับผม มันเป็นการที่เราเนี่ยวางแผนแล้วกัน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งครับคือคนครับผม เน้นที่การพัฒนาทักษะครับ แล้วก็ความปฏิสัมพันธ์แล้วกัน เรารวมถึงการสร้างแรงบันดาลใจและการช่วยผู้เรียนเนี่ยได้เติบโต งั้นจะเห็นได้เลยครับ ในฝั่งนี้ก็มีเรื่องของคอนเทนต์ครับ อะไรคือสิ่งที่เราจะใส่ลงไปให้เขา อะไรคือข้อมูลที่ใส่ลงไปให้เขา ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็เน้นที่ความรู้สึกครับ เอ๊ะ แล้วเราจะทำยังไงให้เขาเรียนรู้สิ่งนี้โดยแบบที่เขาเต็มใจ เราจะทำยังไงให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย เขาเรียนรู้สิ่งนี้แล้วเขารู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง อืม ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ ทีนี้ถ้าเรารวม สอง แกนนี้เข้าด้วยกันเนี่ย เราก็จะได้เป็น Master of Four เนี่ยนะครับ ทีนี้แต่ละ quadrant ครับ ก็จะเป็นเรียกว่านักสอนที่ต่างกันไปแล้วกัน quadrant แรกเลยครับ คือนักกลยุทธ์ครับ หรือว่า strategist ครับผม โดยเป็นการรวมตัวกันของการบอกกับเนื้อหา tell and content นะครับ ซึ่งมุ่งเน้นไปที่การสร้างและก็กำหนดกลยุทธ์โดยอิงจากข้อมูลการวิเคราะห์เชิงลึก พวกเขาเนี่ยจะรวบรวมข้อมูลในการสนทนา แล้วก็เรียกว่าในบริษัทก็จะเป็นข้อมูลของการขายปีที่แล้ว ยอดซื้อต่างๆนะครับนำมาวิเคราะห์เพื่อวางแผนและกำหนดทิศทางที่ชัดเจน พวกเขาเป็นผู้นำในความคิดเชิงกลยุทธ์โดยใช้ทักษะในการวิเคราะห์และการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยแหละครับ ถ้ามองในบริบทองค์กรเนี่ยก็อาจจะเป็นตำแหน่งสมัยนี้เนาะ strategist ครับที่วางแผนว่าปีหน้าเราจะทำยังไง หรือถ้าในองค์กรที่เล็กหน่อยก็อาจจะเป็นเจ้าของ ซี อี โอ เนี่ยแหละ ที่คอยมองว่าเฮ้ยปีหน้าเราจะมุ่งเป้าไปในทางนี้นะ เป็นการวางแผน คนต่อมาครับ quadrant ที่สองครับ educator นักการศึกษาครับ อยู่ใน quadrant ของการบอกกับคน หรือว่าการ tell กับ people นั่นเอง ซึ่งเน้นการสอนที่เป็นระบบระเบียบนะครับ แล้วก็สร้างความเข้าใจเชิงลึก นักการศึกษาเนี่ยจะใช้การเรียนรู้ผ่านการลงมือทำ โดยสอนตรง โดยที่เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยพัฒนาทักษะที่จำเป็น โดยไม่เพียงแต่รู้ทฤษฎีนะ แต่ยังสามารถปฏิบัติได้จริงด้วย จะเห็นได้จากรูปแบบการเรียนสมัยนี้นะครับ ที่เราพูดถึงคุณครูก็ดี อาจารย์ก็ดี ที่จะเน้นให้เด็กเนี่ยลงมือทำมากกว่านั่งเรียนในห้องเรียนอย่างเดียว เรียกได้ว่าเป็นการพัฒนาสู่เฟสถัดไปของการเรียนการสอนนะครับ ต่อมาครับคนที่สาม ผู้สนับสนุนครับ facilitator อยู่ใน quadrant ที่ถามกับเนื้อหา ask กับ content ครับผม คนเหล่านี้นะครับมีบทบาทสำคัญในการกระตุ้นให้เกิดความคิด และการสนทนาในกลุ่มครับผม โดยใช้คำถามที่ถูกต้องและถูกเวลาครับผม เพื่อดึงเอาข้อมูลความคิดจากผู้เรียนหรือว่าคนที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยออกมา ผู้สนับสนุนที่ดีหรือ facilitator ที่ดีเนี่ยจะคอยชี้นำและสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้นะครับ เพื่อเป็นการสนทนาให้เกิดผลลัพธ์ที่มีคุณค่า ลองนึกถึงค่ายก็ได้ครับ ผมก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังเนี่ยก็ต้องเคยเข้าค่ายแน่ๆ หรือว่า training course สักคอร์สหนึ่งก็ได้ จะมีพี่กลุ่มใช่ไหมครับ พี่กลุ่มเนี่ยเขาก็จะคอยหยิบยื่นอุปกรณ์ คอยชี้นำว่าเฮ้ยลองคิดแบบนี้สิ เฮ้ยลองพูดซิว่าทุกคนคิดอะไรกัน สิ่งนี้แหละครับเป็นการช่วยคนเนี่ยได้ express ไอเดียตัวเองออกมา เป็นการชี้นำ facilitator นะครับ ก็ไม่ใช่งานที่ง่ายเลยนะ กับการที่จะตั้งคำถามโดยที่มันประเทืองเพียงพอ หรือว่ามันเป็น open question เพียงพอที่จะทำให้คนเนี่ยได้ express ไอเดียตัวเองออกมา ถือว่าเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่สำคัญนะครับ ส่วนคนสุดท้ายครับ คนที่สี่ครับ โค้ชครับผม ซึ่งอยู่ใน quadrant ที่เป็นถามกับคน หรือว่า ask กับ people นั่นเอง ซึ่งเน้นไปที่การฟังและการสร้างความสัมพันธ์นะครับ โค้ชเนี่ยจะใช้การสนทนาเชิงลึกครับ เพื่อสนับสนุนการพัฒนาของผู้เรียน พวกเขาไม่ได้เป็นเพียงผู้ให้คำแนะนำอย่างเดียวนะ แต่ยังช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยสะท้อนตนเองออกมา และก็ค้นพบศักยภาพที่แท้จริงของตัวเองในระยะยาวอีกด้วย เปรียบเสมือนการ crack บางอย่างให้ open เลยนะครับ ลองนึกถึงโคนันก็ได้ครับ ที่ต้องพยายาม crack ไอเดียหรือ crack คดีต่างๆเนี่ยจนเจอตัวผู้ร้าย โค้ชก็เหมือนกันครับ เขาต้องนั่งคุยกับคนคนนั้น เพื่อให้รู้จักคนคนนั้นจริงๆ ว่าอะไรคือต้นตอปัญหาอะไรคือสิ่งที่เขาติดอยู่ เพื่อ crack สิ่งนั้นและทำให้เขาเนี่ยเกิดความรู้ภายในตัวเขาแล้ว success ได้นั่นเอง จริงๆ เราในประเทศไทยเนี่ยเราเคยได้ยิน coaching กันอยู่นะครับ ว่าเป็นผู้ให้แรงบันดาลใจผู้ให้คำเรียกว่าทำให้ฮึกเหิมแล้วก็โอ้โหโดนจับกันไปเต็มเลย ผมอาจจะอยากให้ลืมภาพเหล่านั้นไปก่อนนะครับ จริงๆ ในประเทศไทยเนี่ยเรามีโค้ชที่เก่งๆ มากมายนะครับ ที่โอ้ช่วย crack หลายคนแล้วก็ไม่ใช่แค่ individual person นะ ในองค์กรเองเนี่ยโหเขาก็ทำมาเยอะมากเลยนะครับ งั้นเป็นอีก role หนึ่งเลยครับที่ทำให้เราเนี่ยได้มีความรู้แล้วก็เกิด enlightenment ในตัวเรานะ เกิดความรู้ใหม่ โดยที่ผ่านความสามารถของตัวเราเอง นั่นเอง การเข้าใจบทบาททั้ง สี่ นี้นะครับจะทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นนะของกระบวนการการเรียนการสอนและก็การให้คำปรึกษา เพราะฉะนั้นครับไม่ว่าคุณจะเป็นนักกลยุทธ์ strategist ไม่ว่าคุณจะเป็นนักการศึกษา educator เป็นผู้สนับสนุน facilitator หรือเป็นโค้ชถ้าเรารู้จักผสานบทบาททั้ง สี่ นี้นะครับในการเรียนการสอนของเราเนี่ยจะช่วยพัฒนาทักษะของผู้เรียนให้เกิดผลอย่างสมบูรณ์ได้แน่นอน เพราะอย่าลืมครับ เราไม่จำเป็นต้องเป็น role ไหนอย่างเดียวนะ เราสามารถสลับตามความเหมาะสมได้ วันหนึ่งคุณไปสอนนักเรียน คุณอาจจะเป็น educator เพราะว่ามันเหมาะสมกับเขาที่สุด แต่พอคุณเป็นครูแนะแนวด้วย คุณอาจจะต้องใช้การเป็น facilitator หรือการเป็นโค้ชเพื่อ crack สิ่งที่เขาต้องการออกมา ขอบคุณที่ร่วมรับฟัง และก็ร่วมติดตามกับ Thought Experiment Simulator ในตอนนี้นะครับ และพบกันใหม่ในตอนถัดไป ซึ่งเป็น สาม ตอนสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ